เตรียมความพร้อมสอบ RT ความสามารถทางด้านการอ่าน การอ่านประโยค ชุดที่ 18 สวัสดีจ้าเด็กๆ วันนี้เรามาฝึกอ่านประโยคกันนะจ๊ะ อ่านไปพร้อมกับพี่คนแคระกันเลย มอแอแม่ แม่ไม่เอกแม่ คอรออัวครัว ทออำทำ กอรออัวยอกรวย กรวยไม่โทกล้วย บออัวชอบวช ชออีชี แม่ครัวทำกล้วยบวชชี แม่ครัวทำกล้วยบวชชี กรออะกระ ตออายอตาย ตายมิเอกตาย กออินอกิน ผออะกอผัก กระต่ายกินผัก กระต่ายกินผัก ปออะปะ กออากา รออะงอรัง อยอูยู ยูไม่เอกอยู่ นอไอใน ทออะทะ ลอเอเล ปะกาลังอยู่ในทะเล ปะกาลังอยู่ในทะเล กรออะกระ ดออะงอดัง งออางา มออีมี กรออินอกริน กรินไม่เอกกลิ่น หออมอหอม กระดังงา มีกลิ่นหอม กระดังงา มีกลิ่นหอม ปออาปา ปาไม่โทป้า รออีดอรีด กรออะกระ ปอรอโองอโปรง ป้ารีดกระโปรง ป้ารีดกระโปรง ลออิงอลิง กอเอะบอเก็บ มออะมะ พอรออาวอพราว พราวไม่โทพร้าว ลิงเก็บมะพร้าว ลิงเก็บมะพร้าว กรออะกระ บออือบือ คออือคือ คอวออายอควาย กระบือคือควาย กระบือคือควาย ลออุงอลุง ปอลออูกอปลูก มออะมะ นออาวอนาว ลุงปลูกมะนาว ลุงปลูกมะนาว รอโอถอรถ วออิงอวิง วิงมิเอกวิ่ง บอโอนอบน สออะสะ พออานอพาน รถวิ่งบนสะพาน รถวิ่งบนสะพาน นออำนำ นำไม่โทน้ำ หอวออานอหวาน ตออะดอตัด กอรออะกระ ดออาสอดาด น้ำหวานตัดกระดาษ น้ำหวานตัดกระดาษ เก่งกันมากๆเลย ตั้งใจอ่านกันทุกคนเลยนะจ๊ะ เรียนไปพร้อมๆกันนะ